คุณจะได้ยินบ่อยมากเลยนะ แม้กระทั่ง คนระดับโลกอย่างบิลเกตอะเขาพูดมาแล้วว่า content is king อะพูดมา 30 กว่าปีแล้วนะ แล้ววันนี้มันก็เริ่มเป็นความจริงขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าวันนี้ที่คุณทำคอนเทนต์แล้วมันไม่ดีนะ ไม่ใช่ค่ะ มันติดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ มันถึงจะเท่ากับคอนเทนต์คุณจะสร้างรายได้ได้ สวัสดีค่ะ ชื่อครูแม็กนะคะเอาวันนี้ใครที่เพิ่งเจอครูแม็กครั้งแรกก็ขอแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันนะว่าครูแม็กนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจทางด้านสุขภาพนะมายาวนาน 15 ปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะผันตัวเองเนาะมาเป็นที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจให้กับนักธุรกิจนะคะ กว่า100 คนละ มีเจ้าของแบรนด์สินค้า มีเจ้าของกิจการร้านอาหารอะไรเงี้ยมากมายนะคะ ปัญหาส่วนใหญ่อะที่ลูกศิษย์ที่มาเจอครูแม็กเนี่ยมา private เนี่ย ปัญหาคล้ายๆกันพวกคุณคือเขาอยากขยายธุรกิจอะมาสร้างยอดขายบนออนไลน์ แต่ว่า ปัญหาหลักคือ เขา ไม่สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ เลยทำให้ยอดขายมันไม่ค่อยปัง อันนี้เป็นปัญหาที่ นักธุรกิจเองนะที่สำเร็จแล้วอ่ะก็ยังติดปัญหาเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่า ยุคปัจจุบันอ่ะออนไลน์อ่ะ key สำคัญคือคำว่าคอนเทนต์ที่พวกคุณได้ยินบ่อยๆนะครูแม็กบอกเลยว่าจริงๆแล้วคอนเทนต์น่ะสิ่งสำคัญมากๆอ่ะ มันคือความชัดเจนในการที่เราสื่อสารนะคะ ประสิทธิภาพในการสื่อสารขอให้เข้าใจแค่นี้ก่อนเลยง่ายๆนะครูแม็กเองอ่ะก็เป็นหนึ่งคนนะที่เคยมีปัญหาเรื่องของการทำคอนเทนต์มาก่อน เพราะว่าตัวเองเริ่มต้นจากการที่เราให้คำปรึกษาทางด้านสุขภาพใช่ไหมแล้วไม่ได้รู้จักออนไลน์มาก่อนค่ะ ก็เลยใช้ความชอบของตัวเองมาทำเรื่องของร้านอาหารโฮมเมดแล้ววันนั้นอ่ะครูแม็กเองก็เฮ้ยลองทำคอนเทนต์เหมือนที่ใครๆเขาก็ลองทำดูโพสต์รูปเนาะแล้วเราก็เขียนแคปชั่นน่ะแต่วันนั้นแคปชั่นของเราคือมันไม่ได้คุยกับลูกค้าไงคุณมันคุยแต่เรื่องตัวเองมันคุยแต่เรื่อง product ของเราดียังไงของเราดียังไงเราซื้อวัตถุดิบแบบไหนกรรมวิธีเราทำแบบไหน นั่นเลยทำให้ลูกค้าค่ะ เขาไม่ได้เลือกคุณตั้งแต่วันนั้นหรือทำความรู้จักแบบคุณมาเล่าเรื่องอะไรของตัวเอง key สำคัญที่ครูแม็กซ์อยากจะบอกพวกคุณนะจุดเริ่มต้นจริงๆอะค่ะคือคุณเห็นหน้าลูกค้าให้ได้ก่อน เนาะง่ายๆวันนั้นที่ครูแม็กอะสร้างยอดขายอะที่มันยังได้น้อยอยู่หรือยังไม่ได้ดั่งใจอะเพราะว่าเรา จุดตั้งต้นไม่ใช่ลูกค้าคุณ จุดตั้งต้นในการทำคอนเทนต์วันนั้นเป็นตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้ใครที่ยังรู้สึกว่าคอนเทนต์ของเรามันยังไม่สร้างยอดขายนะครูแม็กนะ ไปเรียนรู้เรื่องนี้มาแล้วและลองลงมือทำดูแบบตกผลึกเลยนะแล้วไปสร้างผลลัพธ์มา จาก framework นะครูแม็กสรุปออกมาเลยเป็น framework ที่ชื่อว่า Tell to Sell นะคะวันนี้ครูแม็กแค่รู้สึกว่าพอเรา ได้ผลลัพธ์อะไรอ่ะอยากแชร์ให้กับคนที่มาเรียนรู้กับครูแม็กหรือมาเจอครูแม็กในคลิปนี้เนาะได้ลองสัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้และผลลัพธ์ที่ครูแม็กสร้างได้แล้วลองเอาไปใช้ดูแบบง่ายๆแล้วกันนะ Tell to Sell จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเริ่มเข้าใจเรื่องของการทำคอนเทนต์นะคะแล้วทำคอนเทนต์อย่างมีเป้าหมายและคุยกับลูกค้าที่ใช่และพร้อมจ่ายกับคุณครูแม็กรับประกันว่าคุณจะง่ายมาก จากการทำคอนเทนต์แม้กระทั่งคุณไม่เก่งเรื่องการทำคอนเทนต์เลยคุณก็สามารถเอา framework นี้ไปใช้ได้ ลูกศิษย์ครูแม็กก็ใช้มาแล้วได้ผลลัพธ์ หลายคนมากๆสร้างยอดขายได้ตั้งแต่วันแรกก็มีนะคะตั้งหลักพันจนถึงหลักแสนแต่ย้ำนะ ตั้งใจให้เวลาเรียนกับครูแม็กนิดนึงแล้วลองเอาไปทำดูและเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้มาแชร์สั้นๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะบ๊ายบาย